Sunsunny สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนะคะ คลิป Random ในหัวข้อที่ว่า หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายในลัคนาราศีเมษบ้างนะคะ ราศีเมษจะเป็นอย่างไร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ช่วยเปิดทางบอกนะคะว่าเพื่อนๆที่เกิดในลัคนาราศีเมษหลังจากที่ดวงย้ายแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ โอเค โอ้ใบแรกมาก็เหนื่อยเลยค่ะ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เหนื่อยแบบนั้นนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าบางคนเกี่ยวกับการงานนะคะ ได้รับงานที่ได้รับมอบหมายที่เหนื่อยนิดนึง ไม่เหนื่อยไม่ไม่นิดนะคะ ก้าวไม้นี่คือไม่ได้นิดนะ อาจจะแบกมาเยอะและแบกมานาน ถ้าเพื่อนๆเป็นพนักงานเพื่อนๆอาจจะคิดว่าทำไมฉันทำงานหนักจังเลย อาจจะได้งานหนักจังเลย อะไรอย่างเงี้ย เหมือนชีวิตที่ผ่านมาเพื่อนๆอาจจะแบบไม่เคยได้พักได้ผ่อนอะไรก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆเป็น ซี อี โอ นะคะ จะเล็กหรือใหญ่ได้หมด เพื่อนๆก็รู้สึกว่าทำไมแบกอะไรต่ออะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเดอะแบกมานะคะ จะแบกเรื่องอะไรก็แล้วแต่การงานการเงินอะไรก็ได้นะคะ แต่แต่แต่ใบแรกก็คือเหนื่อยแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆจะเหนื่อยทั้งปีนะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่กันต่อนะคะ อันนี้คือไพ่ใบตัวตนใบแรกของเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆเหนื่อย เหนื่อยอะค่ะ แต่ถ้าเกี่ยวกับความรักนะเมษ เพื่อนก็เหนื่อยเหมือนกัน เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็ยังไม่ทราบนะคะ ว่าจะขยายเรื่องอะไรต่อนะคะ แต่ไพ่ใบแรกมาคือค่อนข้างจะเหนื่อย เพราะว่าเป็นเดอะแบก ในใบแรกคือเก้าไม้มา บางคนอาจจะเป็น เป็นไปได้ว่าอาจจะมีหนี้มีสินมีอะไรเยอะแยะ อาจจะเป็นผู้นำครอบครัวดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่คอยดูแลการเงินการอะไรอย่างเงี้ย ในครอบครัวของเพื่อนๆก็ได้ อาจจะเป็นหัว หัวหน้าหัวผู้นำครอบครัวของเพื่อนๆนะคะ ในลัคนาเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เห็นเป็นเดอะแบก อาจจะเป็นแบบคนที่ทำงานเก่ง แต่จะบอกเลยว่าคุณเป็นเมษเนี่ย ลัคนาเมษ คุณเก่งมาก เรื่องการงาน เพราะคุณมีทั้งธาตุไฟในตัวเองสูงปี๊ด แล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองจะต้องทำได้นะ เป็นคนเก่งคนนึงนะคะ เมษ ไม่ไม่คนหนึ่งอะคือคุณเก่งมากๆนะคะ มีเก้าไม้นี่คือต้องเก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงปี๊ดเลย แล้วก็มีความเก่งด้วยฉลาดนะคะ ธาตุไฟเยอะนี่คือแบบคุณฉลาดมากๆ คุณสามารถที่จะอ่านเกมออกได้นะคะ เขาถึงมอบหมายงานยากๆให้คุณนั่นแหละ หรือถ้าเป็นตำแหน่งเจ้าของอ่ะ คุณก็เก่งในการบริหารนะคะ คุณจะบริหารลูกน้อง คุณจะบริหารการงานการเงินอะไรก็ได้ แต่ถามว่าเหนื่อยมันเหนื่อยอยู่แล้วนะคะ อุ้ยคุณ Page of Swords มา ในบางท่านนะคะ คุณกำลังต่อสู้อะไรบางอย่างนะคะ เนี่ย หรืออาจจะเกี่ยวกับการติดต่ออะไรบางอย่างนะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้ ถ้าเกี่ยวกับสายงานเนี่ย คุณอาจจะกำลังติดต่อใครบางคนนะคะ ที่อาจจะมีอายุที่เด็กกว่าคุณเป็นไปได้นะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าบางกรณีคุณอาจจะเหนื่อยกับใครบางคนที่เป็นเด็กกว่า เนี่ยค่ะ เก้าดาบ ถ้าเป็นในเพื่อนร่วมงานคุณอาจจะเหนื่อยกับคนที่มีตำแหน่งที่เล็กกว่าคุณได้ ตำแหน่งที่เป็นน้องคุณอาจจะตำแหน่งเล็กกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นในคนที่เป็นพ่อแม่นะคะ เข้ามาดูอาจจะเป็นคนที่อะไรอย่างเงี้ย ตำแหน่งแบบเหนื่อยกับลูกของคุณก็ได้ หรือถ้าบางคนที่เป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวอาจจะเหนื่อยกับคนในบ้านของคุณที่เป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า เป็นพี่เป็นน้องอะไรก็ได้หมดนะคะ หรือในบางกรณีถ้าคุณเป็นหัวหน้าเจ้านายของ ของบริษัทที่คุณทำอยู่อ่ะ คุณคุณอาจจะเหนื่อยกับ คนที่มีตำแหน่งที่เล็กกว่าคุณ ลูกน้องได้ เนี่ยค่ะ คุณเหนื่อยกับคนคนนี้ก็ได้นะ อาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง คุยกันแล้วไฟประมาณนี้ค่ะ เหมือนพูดไปก็แบบตีกันตลอด เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไม่ถูกกับคนชาวธาตุลมก็ได้นะคะ มิถุนตุลกุมนะ คุณก็เป็นธาตุธาตุไฟอ่ะ ไฟกับลมจะเจอกันแล้วก็จะเป็นยังไงต่อคะ ลุยค่ะ <laughs> ประมาณนั้น เหมือนคุยกันแป๊บๆก็อารมณ์ขึ้นกันทั้งคู่เลย ยิ่งอากาศร้อนๆนะคะ แต่อยากให้ใจเย็นๆนะคะ ต่างคนต่างมีอีโก้ทั้งคู่นะคะ คุณก็เป็นเมษนะคะ แต่คู่กรณีของคุณนะคะ ที่เราอ่านเนี่ย หลังจากที่ดาวย้ายอาจจะมีคู่กรณีของคุณเป็นธาตุลม ว้าว แป๊บหนึ่งนะคะ พลังงานแรงจนไพ่ร่วงนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ สายงานไหนคุณจะอยู่ตรงไหนอ่ะ มันมีปัญหากันหมดทุกที่นะคะ แม้แต่แมวของคุณ คุณก็อาจจะทะเลาะกับแมวกับสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้นะคะ โอเค เหมือนคุณได้แปดถ้วย คุณได้แปดถ้วยมา คุณเหนื่อย เหนื่อยกับบางสิ่งบางอย่างไหมคะ ถ้าถามไพ่ใบแรกนี่ถ้าเกี่ยวกับการงานก่อน เอาการงานก่อนนะคะ คุณเป็นเดอะแบกเก้าไม้เนี่ยค่ะ เป็นเดอะแบกใบแรกมาเนี่ย คุณอาจจะเหนื่อยกับใครบางคนที่อาจจะเป็นเด็กกว่า ถ้าเกี่ยวกับสายงานนะ คุณอาจจะจากมา จากที่ทำงานเก่าๆก็ได้นะคะ เหมือนแบบแปดถ้วยอ่ะ คุณก็ไม่ได้อยากจากออกมา แต่อาจจะเหมือนมีปัญหาคนในในบริษัทอะค่ะ ที่เขาเป็นตำแหน่งเล็กกว่าคุณก็ได้ อาจจะมีปากเสียงกันกันก่อนออกมาก็ได้นะคะ เนี่ย มีการออกมานะ ถ้าใครบางคนที่เป็นพนักงานนะคะ หรือ หรือถ้าเป็นเจ้าเจ้าของธุรกิจเอง คุณอาจจะมีการ เหมือนกับไม่พอใจลูกน้องของคุณ แต่คุณก็คงไม่ได้เดินออกมาเอง คุณอาจจะมีการ เหมือนปลดลูกน้องของคุณออกมาก็ได้ เป็นในบางพลังงานนะคะ คุณอาจจะปลดใครบางคนในในบริษัทของคุณเองก็ได้ ถ้าคุณเป็น ซี อี โอ เองอะค่ะ คุณอาจจะไม่พอใจกับใครบางคนที่เขาเป็นเด็กกว่า เขาอาจจะชอบเถียง เถียงในที่นี้คือเขาเขาอาจจะมีสายงานที่ประสบการณ์ไม่มากพอเท่าคุณแต่เขาก็เหมือนกับ เหมือนจะดูจะทะเลาะกับคุณตลอดเวลาคุณก็อาจจะปลดใครคนนั้นออกโดยที่คุณก็ยังไม่อยากจะจริงๆแล้วใจคุณน่ะก็ยังรักเขา คือเอ็นดูเขานั่นแหละแต่ว่า จำเป็นที่จะต้องปลดเขาออกก็ได้เพราะคุณอาจจะเหนื่อยกับใครคนนั้นก็ได้นะที่เป็นพลังงาน ที่เด็กกว่าคุณนะคะถ้าเกิดเป็นสายงานที่คุณเป็น ซี อี โอ หรือว่าจะเป็นเจ้านายหรือเปิดบริษัทเองนะคะเป็นไปได้นะ และอีกในหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ เกี่ยวกับความรักนะคะถ้าความรักเนี่ยคุณอาจจะเดินจากใครบางคนมานะคะลัคนาเมษ และหลังจากที่ดาวย้ายถ้าเกิดว่า ไพ่ใบนี้เกิดเนี่ย เวลานี้ที่ฟังซันตอนนี้อาจจะยังไม่เกิดแต่ถ้าหลังจากที่ฟังไปแล้วอาจจะมีนะคะช่วงใดช่วงหนึ่งนะคะอาจจะมีการเดินจากออกไปถ้าเกี่ยวกับความรักเพราะคุณอาจจะเป็นเดอะแบกมานานแล้วนะ ก้าวไม้ คุณอาจจะแบกใครบางคนที่เหน็ดเหนื่อยกับ กับใครคนนั้นที่อาจจะเป็นเด็กกว่านะคะลัคนาเมษคุณอาจจะเหนื่อยในเรื่องของ ความคิดที่ไม่ตรงกันนะคะความคิดเห็นต่างๆต่างคนต่างมีอีโก้นะคะต่างคิดว่าแบบ ตัวเองแน่อะไรแบบนี้ค่ะ ใครบางคนคนนั้นอาจจะไม่ค่อยถูกกับเพื่อนๆได้ เพื่อนๆก็เลยอาจจะกำลังคิดที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าถามถึงเกี่ยวกับสุขภาพเพื่อนๆอาจจะเป็นสุขภาพแบบ ในในนักอ่านมองว่าเหนื่อยเหนื่อยในที่นี้คืออาจจะทำให้เพื่อนๆปวดหัวได้ค่ะเพราะว่ามีแรงกดดันค่อนข้างเยอะนะไพ่ไปแลกเก้าเก้าไม้มา อาจจะแค่ปวดหัวแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเรื่องที่เป็นแบบสุขภาพแย่ๆในในแนวโน้มที่ร้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ สุขภาพอาจจะแค่แบบปวดหัว หน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำงานเยอะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เนี่ยค่ะหกคทามาลัคนาเมษนะคะเพื่อนๆอาจจะกำลังหลังจากที่ดาวย้ายเนี่ยอาจจะมีการเดินทางได้ ใครที่กำลังคิดว่าจะเดินทาง ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่กรุงเทพหรืออาจจะอยู่ต่างจังหวัดมีการเดินทางนะคะมีการเกี่ยวกับการเดินทางหรือเพื่อนๆอาจจะทำเกี่ยวกับโลจิสติกอะไรได้หมดนะเกี่ยวกับการขนของขนส่งอะไรได้หมดหรือบางคนก็อาจจะเกี่ยวกับ งานต่างประเทศนะคะเพื่อนๆอาจจะต้องมีการติดต่อกับใครบางคนนะคะที่ที่เขากำลังจะเข้ามาหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนะคะแต่ใครคนนั้นมาอาจจะเกี่ยวกับติดต่อเจรจาเรื่องงานก็ดีนะคะอาจจะเป็นชาวกรกฎก็ได้นะคะที่เข้ามา ติดต่อสายงานของเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะใครคนนั้นจะเข้ามานะคะอาจจะเป็นไปได้ในบางพลังงานนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจะมีการงานที่ดีขึ้น มีอะไรใหม่ๆมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีไฟในการทำงานมากขึ้นได้ด้วยนะคะ กำลังคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะเป็น Eight of Wands มาเนี่ย อาจจะมีการติดต่อสื่อสาร ทางไกลหรืออาจเกี่ยวกับการงานใหม่ๆที่เกี่ยวกับการลงทุนในเรื่องของ โลจิสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับการขนส่งอะไรได้หมดนะคะ เนี่ยค่ะ ความเร็วอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับรถได้ เพื่อนๆอาจกำลังจะคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรืออาจจะเกี่ยวกับ ความคิดสร้างสรรค์เป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรก็ได้นะคะ ในเพื่อในบางพลังงานนะคะ ชาวเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องไปเจอนะคะ กับใครบางคนที่เขาเกิดในลัคนากรกฎได้นะคะ หลังจากที่ฟังคลิปนี้จบนะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ถ้าเกี่ยวกับการงานก็คือเริ่มต้นงาน ถ้าเกี่ยวกับความรักก็อาจจะเกี่ยวกับความรักใหม่ๆเข้ามาในชาวกรกฎเข้ามาติดต่อเพื่อนๆนะคะ เป็นราศีธาตุไฟเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่มีไฟมี passion เหมือนกัน อาจจะเป็นคนที่มีเคมีตรงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ว้าว เพื่อนๆจะเป็นเก้าเหรียญนะคะ หลังจากที่เป็นอืมเก้าต่อเก้า เก้าเหรียญมาขยายเก้าไม้ เพื่อนๆดูสิคะ เพื่อนๆอาจจะเกิดในวันที่สิบแปดได้ หรืออาจจะเกิดในวันที่เก้าได้นะคะ อาจจะมี ความพัวพันเกี่ยวกับเลขเก้าเลขหนึ่งเลขแปดเลขอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ เพราะว่าเห็นเป็นเก้าต่อเก้ามาเนี่ยค่ะ อนาคตหลังจากที่ฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ดาวพฤหัสย้ายลัคนานะคะ เมษของเราคุณจะเป็นเก้าเหรียญนะคะ ยินดีด้วยค่ะ คุณจะ เนี่ยค่ะ เป็นเก้าเหรียญในที่นี้คือเป็นเศรษฐีนีได้เลยนะคะ เนี่ย คุณกำลังจะพบกับความสุขสมหวัง ความสำเร็จที่คุณเหนื่อยมาเนิ่นนานแล้วนะคะ เก้าไม้ คุณแบกมันเยอะแล้ว คุณอาจจะพบนะคะ ความมั่นมั่นคง มั่นคง แล้วก็มั่งคั่งนะคะ เก้าเหรียญนี่คือไม่ธรรมดา เป็นคนที่โสดสวยรวยมาก ถ้าคุณไม่โสดคุณก็คือแบบอย่างนี้เลย ต่อให้คุณ เป็นคนที่มีอายุเยอะอยู่แล้ว แต่คุณก็จะยังดูเด็กนะคะ เนี่ยค่ะ ลัคนาเมษคุณจะดูเด็ก ดูสวย ดูสง่าผ่าเผย คุณจะดูหล่อนะคะ ใครๆก็อยากจะเข้าหาคุณนะคะ ลัคนาเมษนะคะ คุณจะดูมีความสุข มีความมั่งคั่งในตัวเองค่อนข้างเยอะเลยนะ หลังจากนี้ไปนะคะ งานการที่คุณจะไปเริ่มต้นลงทุนใหม่ๆ คุณทำได้และไปได้ดีด้วยนะคะ งานใหม่ๆที่คุณอยากจะทำลงทุนใดๆก็แล้วแต่คุณจะเป็นเก้าเหรียญนะคะ มาใบแรกก็คือดีเลย จะบอกว่าการงานโดดเด่น การงานเด่น นะคะ ในหน้าไพ่ลัคนาเมษนะคะ การงานคุณโดดเด่นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะมีการเริ่มต้น โอ้โห หนึ่งมาจริงๆนะคะ Page of Pentacles ขยาย Page of Swords เนี่ย เพื่อนๆอาจจะเกี่ยวกับเด็กหรือเปล่าคะ เพื่อนๆของเราที่เกิดในลัคนาเมษ ถ้าเพื่อนๆมีอายุที่เยอะอยู่แล้วนะ มาเข้ามาฟัง เพื่อนๆจะดูเด็กนะ เอาจริงๆ คนรอบข้างเขาจะมองว่าเพื่อนๆดูเด็กอยู่เลย ดูอ่อนโยน อ่อนเยาว์ ดูแบบ ดูไม่ถึงอะค่ะ ดูอายุไม่ถึง ดูยังดูเด็ก แล้วก็นิสัยเพื่อนๆอาจจะดูเด็กก็ได้ นะคะ เพื่อนๆอาจจะดูแบบนิสัยเด็ก ใครอยู่รอบข้างก็จะดูสุขสนุกอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่เพื่อนๆอาจจะต้องมี เด็กเข้ามาเกี่ยวพัน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับการเงินหรืออาจจะเกี่ยวกับการงานได้ เพื่อนๆจะต้องมีเด็กเข้ามาเกี่ยว เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับสายงานที่เพื่อนๆทำอยู่นะคะ เขาอาจจะเข้ามาช่วยเหลือการงานของเพื่อนๆได้นะ เพื่อนๆอาจจะเจอ เพื่อนร่วมงานใหม่ที่อาจจะมีอายุเด็กกว่า หรืออาจจะเป็นแบบ ได้พนักงานใหม่ๆที่เป็นเด็กกว่าเข้ามา แต่ถามว่าดีๆนะคะ เป็น Page of Pentacles นะคะ ใครคนนั้นที่จะเข้ามานี่คือแบบจะถือ ความสำเร็จเข้ามา แต่อาจจะเป็น ขั้นแรกๆนะคะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆกำลังคิดที่อยากจะลงทุนทำอะไรบางอย่างเนี่ย เพื่อนๆจะทำได้นะคะ แต่ให้เพื่อนๆใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ลัคนาเมษ ทุกอย่างจะต้องรอคอยนะคะเพื่อนๆ แต่ถามว่าเพื่อนๆจะได้เป็นเศรษฐีในอนาคตเพื่อนๆเป็นนะคะ เก้า เก้าเหรียญมานะคะเพื่อนๆ งานที่เพื่อนๆจะต้องไปดีลไปติดต่อเกี่ยวกับการเดินทางได้ เกี่ยวกับโลจิสติกได้ หรืออาจจะเกี่ยวกับ งานใดๆที่เกี่ยวกับการขนส่ง เกี่ยวกับทางรถทางเรือทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดนะคะ Wheel of Fortune มาเพื่อนๆจะพบความสำเร็จในอนาคตนะคะ ไพ่ใบนี้มานี่คือเพื่อนจะมีความโชคดีหลังจากที่ได้ฟังคลิปของซันแล้วนะคะ ลัคนาเมษคุณจะโชคดีนะ ใบนี้คือใบที่ โชคดีแต่คือคุณจะต้องรอ รอความโชคดีที่จะหมุนมาให้เพื่อนๆที่เกิดในลัคนาเมษนะคะ รอนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะสำเร็จในสิ่งที่เพื่อนๆรอคอยอยู่นะคะ ลัคนาเมษเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เพื่อนๆรอเรื่องการเงินการงานความรัก เพื่อนๆจะพบความโชคดีนะคะ ให้รับพลังงานนะคะ แต่แต่ก่อนจะโชคดีเพื่อนๆจะต้องเหนื่อยก่อน นี่ไงคะ แปดเหรียญมา เพื่อนๆจะได้งานดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆรอคอยอยู่อะค่ะ ติดต่อเจรจาหรืองานทางไกล คนไกลที่จะเข้ามาเจอเพื่อนๆนะคะ หรืออาจจะเป็นใครก็แล้วแต่ เป็นไม่ได้ว่าเขาจะเกิดในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ แล้วก็เกิดในราศีกรกฎได้นะคะ อาจจะเอางานมาให้เพื่อนๆ เป็นแปดเหรียญเนี่ย เพื่อนๆอาจจะต้องทำงานในตรงนี้นะคะ แต่ถามว่าดีๆนะคะ เพื่อนๆจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานนะคะ แล้วก็จะขยัน เพื่อนๆอาจจะถูกสเปคกับงานใหม่ๆที่เพื่อนๆได้ได้เจอก็ได้นะคะ เป็นไปได้ว่าเพื่อนๆของเรานะคะ อนาคตจะได้เป็นเศรษฐีนีได้เลยนะคะ มีเก้าเหรียญมานะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะ ทุกอย่างจะต้องรอคอยนะคะ การงานในที่นี้เพื่อนๆอาจจะต้องเจอใครที่เป็นเด็กกว่าเข้ามาร่วมงานนะคะ ใครคนนั้นที่เข้ามาจะเป็นสายงานที่แบบต้องเจอเด็ก พนักงานใหม่ๆที่เข้ามาอาจจะเป็นเด็กกว่าหรือ ได้รุ่นน้องที่เข้ามาร่วมงานเป็นเด็กกว่านะคะ แต่ถามว่าดีๆนะคะ เข้ามาเหมือนช่วยกันทำงานกับเพื่อนๆของเรานะคะ ที่เกิดในลัคนาเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในใบสุดท้ายนะคะ คือตอนเนี้ยเกี่ยวกับสุขภาพเพื่อนๆเนี่ย ไม่กังวล แต่ถามว่าเพื่อนๆอาจจะมีการปวดหัวปวดอะไรเงี้ยเกี่ยวนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนเดอะแบกมาเยอะแล้ว อาจจะเป็นไม่ได้ว่าเพื่อนๆอาจจะชอบปวดหัวปวดท้องปวดกระเพาะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็จะเป็นแบบสุขภาพเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่อะไรนะคะ ไม่ได้น่ากลัวอะไร ไม่ต้องกังวลนะคะ เป็นบางท่านอาจจะมีไมเกรนขึ้น <laughs> ความดันขึ้นอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ แต่ถ้าเรื่องของความรักนะคะ ความรักยังไม่โดดเด่นนะคะ ลัคนาเมษคุณอาจจะมุ่ง มุ่งมั่นตั้งใจเกี่ยวกับเรื่องงานอย่างเดียวเลยนะ สายเมษนะคะ เรามองว่าคุณเกี่ยวกับการลงทุน การเริ่มต้นกับงานใหม่ๆนะคะ เนี่ย คุณจะต้องไปเจอกับงานใหม่ๆ เกี่ยวกับการเดินทางขนส่ง เกี่ยวกับทางเรือ อะไรได้หมดที่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ โลจิสติกอะไรได้นะคะ อืม จบสวยค่ะ สิบถ้วย เพื่อนๆจะต้องพบกับความสุขนะคะ ลัคนาเมษ เป็นไปได้ว่าบางท่านที่แต่งงานแล้ว คุณอาจจะมีลูกเพิ่ม คุณอาจจะมีบุตรเพิ่มก็ได้นะ ใน ในบางคนที่เขาแต่งงานไปแล้วก็อาจจะมีลูกก็มีลูกเพิ่มได้ หรือถ้าเกี่ยวกับการงานของคุณ คุณจะสม สมหวังนะคะ เนี่ย สิบถ้วยมานี่คือคุณจะสำเร็จสมหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจ คุณคือไม่สูญเปล่าแน่นอนนะคะ คุณตั้งใจทำอะไรอ่ะ คุณไม่สูญเปล่านะ คุณจะได้กลับมาคือสิบถ้วยนะ ถ้าถามถึงสายงานที่คุณทำอยู่นะคะ ถ้าเป็นพนักงานคุณก็จะเจอลูกน้องที่แบบ หรือเพื่อนๆร่วมงานที่เป็นเด็กกว่าเข้ามา ทำให้คุณรู้สึกแบบโอ๊ยสบายจิตสบายใจคนนี้เข้ามาช่วยเหลือคุณการงานได้ดีอ่ะ อาจจะช่วยมาแบ่งเบาภาระของคุณได้ก็ได้ที่คุณเหนื่อยหนักมานาน แต่ถ้าบางพลังงานที่คุณเป็นเจ้าของ คุณก็อาจจะได้ลูก เอ่อ ลูกจ้างใหม่ที่เข้ามาเป็นรุ่นน้อง ที่อาจจะช่วยมาแบ่งเบาภาระของคุณได้ คุณรู้สึกว่าคนนี้อาจจะช่วยคุณได้เยอะเลยนะ ใครคนนั้นที่เป็นเด็กกว่าคุณนะคะ เข้ามาร่วมงานกับคุณแล้วคุณรู้สึกเพอแบบพอใจใครคนนี้มากๆเลยนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วอาจจะเป็นเหมือนพี่เป็นน้องได้ เป็นแบบคนในครอบครัวคุณได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อนะคะว่า หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนะคะ เพื่อนๆที่เกิดในลัคนาเมษนะคะ เทพเทวาองค์ใดนะคะ ที่จะคุ้มครองดวงชะตาเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆจะไปขอท่านเกี่ยวกับการเงินการงานความรักอะไรได้หมดนะคะ แม่จ้า พระราหูมาใบแรก เพื่อนๆอาจจะเกิดในวันที่สิบสอง หรืออาจจะเกิดในวันที่ ยี่สิบสี่ได้นะคะ มีเลขหนึ่งเลขสองเลขสองเลขหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผูกพันกับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปขอพระราหูท่านดูนะคะ บางท่านที่ไม่เคยมีล็อกเก็ตพระราหูลองไปเช่าพระราหูท่านมาดูนะคะ เพื่อนๆอาจจะเกิดในวันอังคารก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองไปขอท่านดูนะคะ ขอเกี่ยวกับการงานได้นะคะ อาจจะเกิดในวันจันทร์ก็ได้นะ เนี่ยค่ะ ว้าว แป๊บหนึ่งนะคะ พลังงานแรงมากเลยค่ะ เทพองค์ใดนะคะ ที่จะคุ้มครองดวงชะตาราศีเมษนะคะ พระเทวฤาษี เป็นไปได้ว่าเพื่อนๆของเรานะคะ อาจจะมีเลขหนึ่งเลขเก้ามาพัวพันนะคะ มีเลขสิบก็ได้นะคะในวันเกิด อาจจะเป็นเลขสิบเจ็ดก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองไปกราบไหว้นะคะ ที่เป็นองค์ปู่พระฤาษี ฤาษีตาไฟ ฤาษีอะไรก็ได้หมดนะคะ หรือพ่อปู่ชีวกะก็ได้ เพื่อนๆอาจจะทำในสายงานใดๆ ที่เกี่ยวกับ หมอนวดอะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองไปขอท่านดูนะคะ ขอพรจากพระฤาษีนะคะ ที่ท่านอยู่ตามบ้านก็ไอ้ตามวัดก็ได้นะคะ บางบ้านก็อาจจะมีบูชาพ่อปู่ชีวกะ อาจจะเป็นสายเปิดร้านหมอนวดเกี่ยวกับสปาอะไรได้หมดนะ เพื่อนๆลองไปขอท่านดูนะคะ พระนารายณ์นะคะ เพื่อนๆอาจจะเกิดในปีมะโรงได้นะคะ อาจจะมีการพัวพันกับเลขสิบเลขห้าได้นะคะ ลองไปขอท่านดูนะคะ พญานาค เพื่อนๆบางท่านนะคะ ลองไปขอพระอนันตนาคราชในที่นี้คือจริงๆก็กราบไหว้นะคะ องค์พระนารายณ์ได้ด้วยนะคะ พระนารายณ์ แล้วก็อาจจะมีไปกราบพระ พญานาคนะคะ ตามวัดวาอารามที่เพื่อนๆนับถือท่านได้นะคะ อาจจะนำมาบูชาก็ได้นะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆที่เกิดในลัคนาเมษนะคะ ทศกัณฐ์ออกรบนะคะ เป็นไปได้ว่าเพื่อนๆอาจจะเกิดในวันที่สามสิบได้นะคะ มีเลขสามเลขหกนะคะ มาพัวพันเกิดในวันที่หกเลขวันที่สามได้ หรืออาจจะเกิดในบ้านเลขที่ หรืออาจจะเบอร์โทรศัพท์เพื่อนๆนะคะ ทศกัณฐ์เรามองว่าท่านคล้ายๆกับ ยักษ์นะคะ ท่านก็จะเป็นยักษ์นั่นแหละ เพื่อนๆอาจจะไปกราบไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณได้นะคะ อาจจะเป็นเนี่ยค่ะ องค์ที่ท่านเป็นองค์สีเขียวได้ อาจจะไปกราบไหว้ท่านตามวัดนะคะ องค์สีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราลองดูต่อ พระแม่โพธิ์ศพนะคะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะเกี่ยวกับ ของกินของใช้ของสวยงามนะคะ อาจจะเกี่ยวกับการเกษตรอะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเกิดในวันที่ ยี่สิบสี่ หรืออาจจะมีเลขสองเลขสี่ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ ทะเบียนรถทะเบียนบ้านอะไรได้หมดนะคะ เพื่อนๆอาจจะกราบเนี่ยค่ะ ลองกราบไหว้ท่านดูนะคะ บางท่านอาจจะบูชาท่านอยู่แล้วในบ้าน ก็ลองไปกราบขอพรท่านดู แต่ถ้าบางท่านไม่มีก็ลองไปกราบไหว้ท่านอยู่ตามวัดวาอารามได้นะคะ สำหรับวันนี้ ราศีเมษก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ซันซันนี่ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ